อรุณสวัสดิ์ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมเช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะ ฉันรู้นะว่าที่ผ่านมาเธอดีกับฉันใส่ใจฉันห่วงใยฉัน ฉันน่ะอยากให้เราเนี่ยมาเริ่มต้นกันใหม่นะ เธอเป็นคนน่ารักอะจริงๆ แล้วก็เธอก็ให้โอกาสฉันทุกครั้งที่ผ่านมาเธอปรับตัวเพื่อฉันมากพอสมควร ฉันอยากจะปรับตัวหรือทำอะไรเพื่อเธอบ้าง ที่ผ่านมาฉันอาจจะไม่ค่อยได้ take action อะไร แต่ต่อไปเนี้ยฉันจะ take action ให้มากขึ้นนะ เพราะว่าฉันเองก็ชอบเธอมากๆเหมือนกัน แล้วก็ไม่อยากจะสูญเสียความสัมพันธ์นี้ไป แม้ว่าเรื่องราวของเราจะจบลง แต่มันเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ไม่ได้จบเพื่อปล่อยมือ ฉันจะเริ่มต้นใหม่กับเธอ เพราะว่าฉันอยากได้มีโอกาส อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันดีขึ้น ฉันยังมีความหวังเสมอนะว่าสถานการณ์ความรักของเราเนี่ยมันจะเป็นไปได้ แม้ว่ามันจะมีเรื่องปัญหามากมายวุ่นวายหรือเศร้าใจ แต่ ฉันก็ยังดีใจนะที่ฉันได้เจอเธอ เพราะเธอคือความรัก เธอคือสิ่งดีๆ เธอคือความอบอุ่น เธอคือเหมือนครอบครัว หรือถ้าฉันจะมีแฟนหรือคนรักที่จริงจัง ที่อยากจะมีอนาคตด้วยกันเนี่ย ฉันก็มองไว้ว่าเป็นเธอนะ เพราะว่าเธอคือคนที่ใช่และทำให้ฉันรู้สึกรักได้ นี่คือข้อความนะคะที่เขาฝากมาบอกคุณตอนเช้า ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีกุมวันศุกร์วันอาทิตย์วันเสาร์นะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ราศีพิจิกนะคะ วันอาทิตย์นะราศีมังกรนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ วันจันทร์ประมาณนี้ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย